สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับครูทรัพย์ หลังจากที่เลขออกแล้วครับ ผมก็ได้โทรหาครูทรัพย์ ผมถามว่า คุณครูครับ ผมเอิ้นเราแม่เนาะ คุณครูทรัพย์ แม่ถืกหลายป่ะครับ เวลาเพิ่นซื้อครับ เพิ่นก็จะซื้อหนักหนักเลย ผมตอบได้ทันทีเลยครับว่า คือสิได้หลายเนาะครับเนาะว่าซั่น คุณครูเพิ่นถือลอตเตอรี่ครับ จำนวน50ใบ คือเลข46คุณครูเพิ่นไปหา846 846 846แล้วก็ไปหาเลขท้ายเลขที่บ้านน่ะ เยอะมาก แกถูกเลขท้ายลอตเตอรี่เนี่ยประมาณ50ใบครับ46แล้วแกก็ได้อย่างว่าอีกครับ เบ็ดเสร็จน่ะไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะครับ คุณครูหรือแม่ทรัพย์น่ะ เพิ่นได้ เกือบ 200,000 บาท คุณครูทรัพย์รับทรัพย์เกือบ 200,000 บาทครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่อีก50ใบ เพราะว่าแกก็ยังไม่ได้มาขึ้นตังค์เนาะ คือหลังจากที่เลขออกแล้วปั๊บผมกลับไป โทรหาเราเลยไหน ก็โทรคุยกันเลยว่า เป็นยังไงเนาะครับเนาะถูกเลขคือสิถือเลขหลายเนาะครับ846เพิ่นถือเลข846น่ะ อย่างเยอะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะ ขายเลขขายบ้าน ซื้อเลข ซึ่ง ยังบ่ทันขายด้วยซ้ำ แม่มาตีเพิ่นก่อน เอาไม้แสครับมาฟาดหลังมาฟาดขาอย่าขายบ้านกูอย่าขายบ้านกู ซึ่งบ้านที่จะขายซื้อเลขเนี่ยคือเป็นบ้านเลขที่846มันก็ออก46ตรงๆเลยครับ แล้วก็คุณครูเพิ่นก็บอกว่า โอ้ฝันเห็นแม่ซึ่งแม่ของคุณครูเนี่ยคือเสียชีวิตไปได้หลายปีอยู่แหละ บอกอายุเราเนาะไม่ออกอายุของแม่ของคุณครู74แต่ออกเลขที่บ้าน คือคำพูดของแม่ ในความฝันน่ะบอกว่าอย่าขายบ้านกู แสดงว่าก็เกี่ยวกับเลขที่บ้านเห็นมั้ยเลขที่บ้านของเราอะคือ846เราก็ไปตามหาซื้อลอตเตอรี่ครับ846เยอะมากแต่แกบอกว่าแกหาได้แค่50ใบ นั่นแหละ มื้อนี้ครับทุกคนบ่ต้องห่วงครับมีเลขที่ว่า คุณครูเพิ่นมัก แล้วแกก็บอกว่า ลูกหลา ซื้อเอาเด้อ ลูกหลาซื้อเอาเด้อ คุณครูทรัพย์บอกกับผมว่าให้ผมไปหาซื้อเลยครับงวดวันที่16สิงหาคม67อาจจะเป็นลอตเตอรี่งวดวันที่16ก็ได้ คุณครูบอกว่าให้ผมไปซื้อเลข061กับเลข79 061กับ79 ผมเลยถามว่า มันเป็นเลขอีหยังครับ คือเป็นเลขความฝันของครั้งก่อน แล้วก็แกก็มาฝันก่อนที่เลขจะออกอีก061กับ79เนี่ย มันอาจจะมางวดวันที่16สิงหาคมก็ได้ผมนะ ลองมึงได้ลูกหล่ะ ซื้อไว้เด้อครับนะ ลองซื้อไว้เด้อ061กับ79นี่คือเลขของครูทรัพย์บอกกับผมต่องวดครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นเนาะนั่นแหละครับแล้วก็มาฝันล่าสุด งวดก่อนน่ะเพิ่นก็เลยบอกให้ผมตาม นี่ไม่ใช่ความฝันต่องวดนะแต่ว่าเป็นเลขต่องวดที่ว่าคุณครูแกชอบแล้วแกบอกให้ผมซื้อตามให้ซื้อตาม งวดนี้ แม่ก็จะซื้อเลข061กับ79เลยนะ งวดนี้ เดี๋ยวรอความฝันนะครับ ถ้าหากว่า เพิ่นฝัน อีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะตามให้ทุกคนได้ฟัง สมมุติว่าถ้าคุณครูเพิ่นฝัน อีก 3-4 มื้อเพิ่นฝันต่างหากเดี๋ยวจะตั้งความฝันให้ เพราะว่าเพิ่นฝันเนาะ ฝันว่าผีแม่มาห้ามไม่ให้ขายบ้านกู ก็ยังออกเลขที่บ้านเลยครับเกี่ยวกับความฝัน เดี๋ยวถามว่าเดี๋ยวเพิ่นฝันมื้อใดเดี๋ยวผมจะตามมาเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบนึง แต่วันนี้ที่ผมคุยกับครูทรัพย์ คุณครูเพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ถูกเลข ได้ 200,000 กว่าบาทแล้วก็ลอตเตอรี่อีก50ใบซึ่งไม่เกี่ยวกับ 200,000 เพิ่นดีใจมากเลยถูกแค่46นะนี่ งวดนี้ ต่องวด เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้ผมน่ะไปซื้อไว้ได้ลูกหลาคือเลข061กับ79บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าเอามันเป็นเลขต่องวดหรือมันเป็นเลขอีหยังนี่คือนางบอกอยู่นี่มันเป็นเลขอีหยังมีเลขบ่มันเอาคือเอาเลขเก่ามาเล่าไม่ใช่ครับนี่คือเลขใหม่ล่าสุดของงวดที่16สิงหาคม67คุณครูสั่งให้ผมซื้อเลข061กับ79ซื้อไว้เลย อย่ามันมาเหมือนกับ46แล้วถ้าหากว่าครูทรัพย์เราฝันอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าหากว่าครูทรัพย์ฝันอีกรอบหนึ่ง ผมจะเอา ฝันนั้นมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบหนึ่ง บาเลขมันจะเข้าตรงๆอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะ จะเข้าตรงหรือเข้าโต๊ดก็ขอให้มันออกครับบ่แม่นว่า ตรงโต๊ดยังใกล้เคียงเด้ บ่แม่นพูดมันไปออกอยู่เชียงใหม่ บอกเลขอยู่ศรีเกตแต่เลขไปโผล่อยู่เชียงใหม่จังซี่มันคนละแป้วสินะ แต่ก็ไม่ว่ากันครับ แต่งวดนี้คือทุกคนฟังอยู่นี่คือเป็นเลขต่องวดของครูทรัพย์ ก็ดีใจกับเราครับก็ บ่แม่นสมมุติล่ะ50ใบ 2,000 ได้เท่าไหร่ ผมตกคณิตศาสตร์ครับ ผมเรียนจบรุ่นแล้วผมก็เลยคืนคุณครูไปแล้วอย่างเพิ่นบ่มีแนวสอน เด็กหน่อยผมก็เลยคืนเพิ่นไปหมดละตอนนี้ผมคิดบอก 2,000 คูณ 50 กับ 25,000 โอ้เดี๋ยว 2,000 หา0ตัวหนึ่งกับ 20,000 5 2 เป็น 10 แสน แม่นบ่ครับ เฉพาะแค่ลอตเตอรี่เราก็ได้เกือบแสน จริงๆแล้วมันต้องอยู่ที่ 1,900 1,960 เนาะ เกือบ 200,000 ครับ เกือบ 200,000 แล้วก็ตัวนั้นได้อีก ไม่ใช่เกือบ 200,000 เกือบแสน เกือบแสน แล้วก็ อีกยังว่าก็เกือบ 200,000 200,000 กว่า 200,000 300,000 สรุปว่าคุณครูได้ 300,000 บาท 300,000 ก็ดีใจกับเราครับอย่างน้อยก็คนฝันเนาะ คนฝันฝันเองก็ต้องซื้อเองอยู่แล้วครับ ก็ไม่มีใครไปบังคับว่า ให้ซื้อ เพราะว่าแกก็เป็นคนฝันเองบ่แม่นว่า ส่วนใหญ่ครับใครฝันได้เลขอะไรก็จะไปซื้อเลขนั้น ก็ยังน้อยมากครับที่ว่าจะไปซื้อตามความฝันคนอื่น เหมือนผมครับถ้าหากว่าผมฝันได้เลขตัวไหนผมก็จะซื้อเลขเจ้าของน่ะเป็นหลักเหมือนกัน งวดนี้ครับรอเลยครับเด้อถ้าหากว่าครูทรัพย์แกฝันล่าสุดเดี๋ยวผมจะไปตามความฝันของแกให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้คือครูทรัพย์ มาบอกเลขต่องวดมาเลขต่องวดหลังจากที่ว่าเลขออกแล้วปั๊บผมก็โทรหาเลยล่ะ โทรอยากฮู้ว่าถือหลายปานใดสรุปว่าครูทรัพย์ได้ 300,000 ลอตเตอรี่5ใบโอ้ลอตเตอรี่50ใบแล้วก็อย่างว่าอีก 200,000 กว่า เบ็ดเสร็จ 300,000 ก็ดีใจครับเราครับมื้อนี้ ก็ขอให้ทุกท่านครับไปลองพิจารณาดูว่าครูสั่งให้ผมซื้อคือเลข061กับ79เดี๋ยวรอความฝันใหม่ล่าสุดแต่หากว่าเพิ่นฝันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณานะครับเนาะ16 สิงหาคม67ขอบคุณคุณครูหลายๆครับและก็ขอบคุณทุกคนครับที่วันนั่งเราชมเราฟังนำกันขอบคุณมากๆครับ